ถ่ายเข้าเบิ่ง ปลุกลูกค้านะ
เดี๋ยวบอก ถ่ายวิดีโอให้
อ้าวหัวน้ำครับหัวน้ำ รังนี้นะครับ ฝนตกใหม่ๆ เนี่ย เรามาดูว่าหัวน้ำจะใหญ่ขนาดไหน หัวน้ำจะใหญ่ขนาดไหนฮะ อันนี้เป็นป่าหญ้าคานะครับ กับ กับต้นหนามเตี้ยๆหน้าฝนจะอยู่เนี้ยฮะ นะฮะลูกค้าที่เห็นว่ามันอยู่ยังไงนะครับหน้าฝน ที่ลูกค้าถามว่าไปเอายังไง อย่างนี้นะครับ นี่ฮะหัวน้ำก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะเอาออกให้ดูชัดๆนะครับ บางคนบอกว่าหน้าฝนมันไม่มีหัวน้ำไม่จริงนะครับเนี่ย หน้าฝนเนี่ยหัวน้ำไม่ต่างจากหน้าแล้งเลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่เขาที่เขาทำนะครับ นี่ก็รังนี้หัวน้ำสวยนะครับ นะครับ โอ้โห อันนี้หัวน้ำชิด ลำต้นเลยนะครับต้องตัด ต้องตัดกิ่งใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆนะครับ ว่าหัวน้ำมันใหญ่ขนาดไหน ไปยกให้ดู โอ้ไม่กิ่งอีก ตัดกิ่งก่อนนะครับ นี่ครับหัวน้ำ หัวน้ำหน้าฝนครับผม ไม่ต่างจากหน้าแล้งนะฮะ นี่นะครับ หัวน้ำเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ดูรังนี้นะครับทั้งลูกทั้งทั้งน้ำนะครับ จะสวยมากเลยนะครับ นี่ครับเราเช็ดออกอย่างเงี้ย นี่ อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะครับ หัวน้ำใหญ่มากครับลูกก็สวย นี่ครับเพิ่งหน้าฝน ดูมา ชัดๆนะครับ